เล่นเกมยามา โอ้ โทรศัพท์ดังขึ้น ปิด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  สวัสดี นี่คือใคร
Hey, can you hear me?
เฮ้คุณได้ยินฉันไหมโอ้สวัสดีเจ้านายมีอะไรขึ้น
Well, I need more people to work the night shift.
ดี ฉันต้องการคนมากขึ้นเพื่อทำงานกะกลางคืน
So I'm going to change your schedule to work the night shift from now on. Okay?
ดังนั้นฉันจะเปลี่ยนตารางงานเวลาของคุณ เปลี่ยนกลางคืน เปลี่ยนเป็นกลางคืน
That's all. Bye.
นั่นคือทั้งหมดลาก่อน วันถัดไป คุย อ้าว คุย
Hey, man.
เอ้ผู้ชาย
I left a note in the staff room with all the tasks you have to do tonight.
ฉันทิ้งโน้ตไว้ในห้องพนักงานพร้อมกับงานทั้งหมดที่คุณต้องทำในคืนนี้ โอเค นั่นคือทั้งหมดเหรอ
Yes, well, your coworker will come soon too.
ใช่
That's see you, man.
บุญแบบบ๊ายบาย
Stay safe.
แล้วเจอกันนะ อยู่ให้ปลอดภัยเถอะ โอเค อุ้ย บ๊ายบาย ห้องพนักงานอยู่โน่น โอ้ ว้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ เจอ อ่าน เปิด เอาเปิดสิ เอาเปิด ปิดด้วย อ่านโน้ตเหรอ เขาอยากให้ฉันทำความสะอาด และเปิดและปิดสวนสัตว์ เขาไม่จ่ายเงินให้ฉันพอสำหรับสิ่งนี้ คือ ทำความสะอาดสถานที่ อยู่ข้างนอกหมดเลยล่ะ เอาปิดไหม ปิดแบบ ว้าว เก็บขยะ เก็บขยะเก็บ 1 และ 2 อยู่ไหม หาไหม ดูโน้โอ้โห เดียว โอ้เก่งมาก ครบครับ ล็อกสวนสัตว์ ก็คือล็อกยังไง อ๋อ ล็อกข้างหน้า ล็อกสวนสัตว์ โอ้เงี้ยว ล็อก โอ้โห เสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้เราต้องรอเพื่อนร่วมงานของเรา โอเค ข้อมูลสวนสัตว์ เสียงอะไร เสียงประตู ดูเหมือนว่าประตู บางทีเพื่อนร่วมงานของฉันอยู่ที่นี่ เฮ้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  เอามาที่เฮ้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  เพื่อนมา ใช่คนนั้นคือใคร และเขากำลังทำอะไรที่นี่ในเวลานี้ คุยกับคนแปลกหน้า เฮ้ มีปัญหาไหม
I want to enter the zoo. Open the gate now.
ฉันอยากเข้าไปสวนสัตว์เปิดประตู ตอนนี้ สวนสัตว์ปิด สวนสัตว์ปิดในขณะนี้มาในตอนเช้าและคุณสามารถเข้าได้
Do you think I'm going to wait? Open the gate right now.
คุณคิดว่าฉัน จะรอเหรอเปิดประตูตอนนี้ ไม่เข้าไปแต่ ดี
You'll regret it. I'll be back when you least expect it.
อะไร คุณจะเสียใจ ฉันจะกลับมาเมื่อคุณไม่คาดหวัง เนี่ย บายบายครับผม อะไรผิดปกติ ผู้ชายคนนั้นผิดปกติสิ่งอย่างนั้นไม่เคยเกิดขึ้น ฉันควรไปเตือนเพื่อนร่วมงานของฉันเกี่ยวกับผู้ชาย คนนั้น เราหาเพื่อนร่วมงานปิด เธอ เอ๊ะโอ้แล้วเข้าไปข้างในอีก ไม่ สวัสดีจอร์จ แค่แจ้งให้คุณทราบตอนที่คุณจะเข้าคือมีคนแปลกหน้าใกล้ๆตอนนี้เขาพยายามเข้าไปสวนสัตว์ในเวลานี้คนบ้าใช่ไหม ของโซ่ประตูขยับ อะไรเนี่ย เขากลับมาแล้วเหรอ ไปที่ประตูยังจะให้ไปที่ประตูอีก ผมมาแล้ว ใคร ฉันได้เตือนคุณแล้ว ฉันจะโทรหาตำรวจไม่ใช่คนนี้นี่
What do you mean, man? It's me,
คุณหมายถึงอะไรเนี่ย
your coworker.
ฉันคือเพื่อนร่วมงานของคุณ มานักกิจฉันเปิดประตูตอนนี้ เก็บเนื้อจากกระท่อมอาหารวาง แต่กระท่อมอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ เพื่อนคอยดูด้วยนะแค่แบบ ร้านนี่เสร็จให้อาหาร นานแค่ไหนที่ฉันจะกลับบ้านได้ อู้ตาย น้องพี่ โอ้เนื้อนั่นมีอะไร หยิบยาจากเพื่อนร่วมงาน โอ้ย น้องต้องได้รับยา เปิด โอ้ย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  ด้วยความคนดีในตัวนี้ โอเค นั่นคือทั้งหมดที่เจ้านายระบุไว้นอกจากการเฝ้าดูกล้อง ฉันไปทำอย่างอื่นโอเค ดูกล้อง ดูกล้องครับ ปิด ดูกล้อง ดูกล้อง เพื่อนเรายังอยู่ เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะ นอกจากนั้นนะ ว่าคนนั้นก็ยังอยู่ในกล้อง เนี่ยบอสก็ ไฟดับแล้ว บางทีจอร์จอาจจะรู้วิธีแก้ ขอให้จอร์จซ่อมไฟ สวัสดีชาวโลก นี่จอร์จคุณสามารถซ่อมแผง ไฟได้ไหม
Sure, man. Happens all the time.
แน่นอนว่าจะมาเกิดขึ้นตลอด บ๊ายบาย เยี่ยมยอด ขอบคุณเพื่อน อุ้ย อ๋อ เปิดแล้ว ใช่ ดีกว่า สว่างมาก อ๋อ นี่รถ ฉันกลับมาที่ออฟฟิศและกล้องแล้ว เฮ้ย เทป ไม่เจ็บนิดนึง ซ่อนอยู่ข้างใน ปิด เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างใน ใส่เทป ตรงนี้เหรอ
Why are you watching that?
โอ้ย ทำไมคุณถึงเฝ้าดูมัน
Boss will kill you if he caught you. Careful, man.
เขาจะฆ่าคุณหากเขาจับคุณผู้ชายที่ระวัง
Follow me. I have to show you something.
อ๋อ ตามฉันมาฉันต้องแสดงอะไรบางอย่างให้คุณเห็น โอเค ไม่ได้ช้าไป
Here we are. This is the cursed journal, which explains the curse of this zoo.
นี่ นี่ ฉันต้องไป
Read it if you dare. I'll stay where I was.
อ่านถ้าคุณกล้า ฉันจะอยู่ตรงนี้ อ่าน ก็คือห้ามใช้บาบาบา อย่างนี้ อุ้ย เสียงรบกวนนั่นเป็นเสียงอะไร ทดสอบสิ่งที่เกิดขึ้น อ้าว นักดุย ฉันได้รับเงิน พอสำหรับโยนนกไป ฉันไม่ได้รับเงินพอ เจ้าหน้าที่ตายแล้ว ว่า ฉันจะไม่บอก ฉันจะแซงทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันควรไปตรวจสอบกล้องตอนนี้ อุ้ย ใครเอ่ย คุณคือใคร คุณเข้า ร่วมได้ยังไง
Calm down, I'm a cop.
คุณเข้ามาได้ไง
I entered since the gate was open.
สงบเงียบฉัน เป็นตำรวจ
I just came to let you know that I have received many reports of a large butcher man nearby here.
ฉันมาเพื่อแจ้งให้คุณทราบว่าได้รับ รายงาน
People don't know if it's real. Some believe it's a spirit, but everyone says it was saying things about a zoo.
อ่านเลยสละ ก็ไม่รู้ว่ามัน จริงหรือไม่
I'll stick around to make sure nothing happens to any of you, all right?
ฉันคอยตรงนี้เพื่อ จะคอยอีกรอบๆโอเค ใช้ กรุณาด้วยให้ความกรุณาด้วย ดูกล้องครับ คุณได้ยินมันไหม
Calm down, man. You call the owner of this zoo. In the meantime, I'll call for backup and block the door.
สงบใจเย็น ลง ต้องหาบอส มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้ความช่วยเหลือ เสียงกรีดร้อง อะไรวะ อ่านไม่ทันสักอันเลย บอส คุณอยู่ไหม อุ๊เด้ง เฮ้ย อยู่ตรงนี้ อยู่นี่ ฉันจะออกไปดู หน้าที่กลับมา ฉันไม่ได้ยินอะไรข้างนอกเลย ฉันควรไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น เปิดประตูไว้ไหม เปิดไว้ดีกว่า นี่ห่าวนี่ห่าว มีใครมาจ้า อ้าวใครเรามาเฮ้โทรมาทำไม อ้าว อ้าว ตำรวจไม่เป็นไร ตำรวจโอเคไหมครับ ปีศาจเราต้องวิ่งเพื่อชีวิตของเรา วิ่งไปไหนอ่ะ 4 3 2 1 0คนดีคนฆ่าได้ตำรวจมาถึง แต่คนฆ่าก็หายไป จบ โอเค ไปปุ๋ย